สวัสดีแฟนบอลทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเมียฟันบอลทีเด็ดบอลจากเมียน้ำโชคนั่นเองละค่ะ ทีเด็ดวันนี้นะคะ เป็นศึกฟุตบอลนอร์เวย์ครับค่ะ เป็นการเจอกันระหว่างทีมลีลล์สตรอมพบกับอาเลซุนนั่นเอง ซึ่งนัดนี้นะคะ แข่งที่ทีมของลีลล์สตรอมค่ะ เราไปดูกันที่ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการของลีลล์สตรอมกันก่อนเลยนะคะ สถิติ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการนะคะลีลล์สตรอมนะคะ สามารถชนะมาได้ถึง สอง นัดเสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ สอง นัดค่ะ ไปดูกันต่อที่สถิติในบ้าน ห้า นัดล่าสุดเลยดีกว่านะคะ สถิติ ห้า นัดล่าสุดในบ้านนะคะลีลล์สตรอมสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง สี่ นัดแพ้แค่ หนึ่ง นัดเท่านั้นค่ะ ส่วนทางฝั่งของอาเลซุนนะคะ สถิติ ห้า นัดล่าสุดทุกรายการ อาเลซุนนะคะ เก็บชัยชนะมาได้แค่ หนึ่ง นัดเสมอ สอง นัด แพ้ สอง นัดค่ะ และสถิติ ห้า นัดล่าสุดของการไปเยือนนะคะ อาเลซุนนะคะ สามารถเก็บชนะมาได้ถึง สอง นัดเสมอ หนึ่ง นัด และแพ้ สอง นัดค่ะ ส่วนราคาบอลคู่นี้นะคะ เปิดมาที่ทางฝั่งทีมลีลล์สตรอมค่ะ เปิดราคาต่อที่ครึ่งลูกและครึ่งควบลูกนั่นเอง จากการวิเคราะห์ฟอร์มการเล่นและปัจจัยสำคัญของ สอง ทีมนี้แล้วนะคะ พอเมียลองดูการเล่นแล้วขอมั่นใจไปที่ลีลล์สตรอมค่ะ เพราะฉะนั้นคู่นี้นะคะ เลือกต่อลีลล์สตรอมที่ครึ่งลูก มีให้เห็นแน่นอนอย่างน้อย หนึ่ง ประตูค่ะ ส่วนสกอร์ที่คาดไว้นะคะ น่าจะจบกันที่ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ค่ะ ใครนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการวิเคราะห์ทีเด็ดบอลจากช่องฟันบอลนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทีเด็ดดีๆประจำวันนั่นเองค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ก่อน ห้าโมงเย็นนะคะ ส่วนวันนี้เมย์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย